ฝั่งด้านขวามือของผมนะครับแต่ก่อนนะครับจะเป็น ถ้ำนะครับแต่ตอนนี้นะครับหินได้ปิดปากถ้ำหมดแล้วนะครับภายในศาลาก็เบื้องต้นจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เหลือแค่เพียงพระประธานนะครับ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางส่วนนะครับ เป็น ที่พักสงฆ์นะครับขออนุญาตครับ เป็นที่พักของพระนะครับมีโอ้ มีคราบงูด้วยนะครับ ฝั่งด้านนี้ของเรานะครับ จะเป็น กุฏินะ แต่ว่า ไม่มีบันไดขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับผมเต้พาเที่ยวป่านะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้อยู่ที่ ตีนเขานะครับผมก็ จะพาสาวย้อนะครับ ไป สำรวจนะครับ ไปเลาะ เป็นวัดร้างนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับมีความ น่ากลัวพอสมควรนะครับเพราะว่า พระองค์ก่อนนะครับที่เคยอยู่วัดแห่งนี้นะครับผม คือต้องเท้าความก่อนนะครับว่าวัดแห่งนี้นะครับแต่ก่อนนะครับเคยมีถ้ำเหล็กไหลนะครับอยู่ภายในวัดนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับ ได้เกิดเหตุนะครับ หินถล่มมาปิดปากถ้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามใน คลิปได้เลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมเคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับสาวย้อนะครับอยากขอให้ผมพามา ที่วัดแห่งนี้หน่อยนะครับซึ่งผมก็ได้อยู่กับ
สวัสดีจ้า สาวญ้อพาเลาะจ้า
คลิปนี้นะครับต้องเล่าก่อนนะครับว่าวัดแห่งนี้นะครับ มี ตัวนี้เป็นความเชื่อเนาะก็คือมีเหล็กไหลอยู่ ภายในวัดแห่งนี้นะครับ
โอ้มีเหล็กไหล
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเดี๋ยวเราจะขอ ขมาสถานที่นะครับเพื่อเป็นการไม่ลบหลู่เนาะ
สถานที่ จ้ะ
ก็ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะตัวนี้ก็คือเราจะขอ เราจะขอก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่นะแต่วันนี้ก็คือต้องเล่าก่อนว่าเป็นถ้ำเหล็กไหล
เนาะ อ๋อจ้ะ โอ้ทำเหล็กไหลเนาะคุณเจ๊
วัดแห่งนี้นะครับ ก็สาวย้อยอยากมาเนาะแต่
แม่นสาวญ้อยังบ่เคยมาเลย
แต่ว่าผมนะเคยมาแล้ว
บอก
ครั้งหนึ่ง
โอ้ขอบคุณเจ๊
แล้วมาเจอกับชาวบ้านซึ่งแกก็หาเห็ดอยู่ ตอนนั้นน่าจะหน้าฝนเนาะมาเจอกับชาวบ้านแล้วทีนี้แกนะ
อ๋อ
หาของป่าอยู่พอดีแกก็บอกว่าเอ้า แกก็ถามเป็นภาษาอีสานนะครับก็ถามว่าเอ้าซุ่มโตมาเฮ็ดหยังนี่
อื
ซุ่มโตขึ้นมาฮอตตรงนี้
ม
สถานที่แห่งนี้นะ มันบ่แม่นบองมาเที่ยวใด แกก็เลยยกมือ ไอ้บอกเจ้าที่นะครับว่าอย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานมาเที่ยวลูกหลานมาเฮ็ดคลิปนะครับ
อื
นะประมาณนั้นนะครับผมก็เลย
มบอกเด้โอ้
แล้วที่นี่สายย่ออยากมานะครับ ก็เลยว่าจะพามา
แม่น
เบื้องต้นก็อยู่บนเขาในสายย่อเนาะเราต้องได้เดินเท้าขึ้นไปนะประมาณสักสองกิโลนะ
บอก อ๋อ สองกิโลย่างขึ้นไปทางเทิงเลยเนาะคุณเต
อืมตามนี้เลย มันจะอยู่ในบนเขาเลย ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ไป เนาะ
ไปไปเลยสายย่อ
เนาะอยากอันเบิ่งแล้วจ้ะ
ก็นะครับเราเดินขึ้นมาได้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเจอกับ สิ่งปลูกสร้างเลยนะครับเป็น ศาลาเลยนะครับไม่ใช่กุฏินะครับเป็นศาลาเลยซึ่งมีขนาด ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็คือเป็นน่าจะล้างแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าล้างแล้วนะครับ ก็คือ บริเวณฝั่งด้านขวามือของผมนะครับแต่ก่อนนะครับจะเป็น ถ้ำนะครับแต่ตอนนี้นะครับหินได้ปิดปากถ้ำหมดแล้วนะครับ ก็คือเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็อยากจะมาพามาชมนะครับเป็น ไอ้ ร่องรอยนะครับของวัดแล้วก็ความเชื่อของคนแถวนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ต้องขอ เจ้าของสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมไม่ได้มาลบหลู่ประการใดทั้งสิ้นนะครับ ที่ผมมาก็คืออยากจะมาทำคลิปนะครับ ให้คนที่ ยังไม่เคยมานะครับผมได้ รับชมนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับเรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมต้องขอขมาสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับถ้าพูดสิ่งใดผิดพลาดไปนะครับ ก็นะครับ จะเป็นเห็นไหมที่เราเห็นข้างบนนะครับก็จะเป็น ศาลานะครับอยู่หนึ่งหลังนะครับ สร้างอยู่บน ดานหินนะครับแล้วก็ สิ่งที่พบเจอเลยนะครับ วัดทุกที่นะครับอันดับแรกนะครับคือต้องมีน้ำใช้นะครับก็วัดแห่งนี้ก็คือมีแทงน้ำอยู่สองแทงนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านโน้นนะครับจะเป็นห้องน้ำล้างนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆนะครับว่า วัดแห่งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็น เส้นทางเดินนะครับขึ้นมาภายในตัวศาลานะครับ ศาลาก็จะเป็นโครงสร้างด้วยไม้นะครับแล้วก็ก่อ ผนังด้วยอิฐบล็อกนะครับ ก็น่าจะมีชาวบ้านนะครับที่ ผ่านไปมานะครับ ได้ขึ้นมาก่อไฟหรือว่าอยู่บริเวณนี้นะครับ สิ่งที่เราพบเจอเลยนะครับ ก็จะเป็น พ่นด้วยสีสเปรย์นะครับ ก็ อะไรนะ ก็จะเป็น บ้านดีบุญตานะครับ ทำ พ่อบุญตา ทำนะครับ ก็จะเป็น บันไดไม้เก่านะครับ โครงสร้างก็ทำด้วยไม้ยูคานะครับณปัจจุบันก็คือปลวกก็คือกินหมดแล้วนะครับน่าจะผุหมดแล้วนะครับ น่าจะโดนลมโดนฝนก็น่าจะผุพังนะครับ เบื้องต้นนะครับผมต้องขอขมาสถานที่ด้วยนะครับ ก็นะครับพอเข้ามาในพื้นที่นะครับ ศาลานะครับ ก็จะปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับ ปูกระเบื้องแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ มีโต๊ะหมู่บูชานะครับ แล้วก็มีร่องตรงนี้นะครับไม่รู้ว่า ทำไว้ทำไมนะครับบริเวณนี้นะ นี่ครับ เป็นคล้ายๆกับอิฐบล็อกแล้วก็มีแท่นนะครับ ก็ น่าจะเป็นรากไม้นะครับฝั่งด้านนี้นะ
ตั้งกองไฟไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็มีบาตรพระนะครับมี ผ้าเหลืองมี ครบหมดเลยครับมีร่องรอยนะครับการจุดเทียนการปักธูปนะครับ ก็อยู่ภายในศาลานะครับ บรรยากาศรอบๆก็คือเป็น โครงสร้างด้วยไม้นะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ก็คือยัง ครบหมดเลยนะครับมี หมอนแล้วก็มีตะกร้านะครับมีไม้ถูมีอะไรคือคือยังยังครบหมดเลยนะครับเหมือนว่ากับ เคยมีพระอยู่แล้วทีนี้ พระท่านได้เสียไปก็เลยยังไม่มีใครขึ้นมา เก็บสถานที่เก็บข้าวของข้าวของก็คือยัง ยังอยู่ครบนะครับแค่มีคนขึ้นมาแล้วก็จัดเรียง ไว้อยู่กับ รวมๆไว้นะครับอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับก็ภายในศาลาก็จะประมาณนี้นะครับ มีความเงียบสงบมากนะครับ นี่ ภายด้านหน้าของเราก็จะเป็น ภูผิวนะครับเป็น เป็นร่องน้ำนะครับเป็นลำห้วยนะครับ ก็ภายในศาลาก็เบื้องต้นจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เหลือแค่เพียงพระประธานนะครับ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางส่วนนะครับ หลังจากนะครับที่เราผ่าสำรวจดูนะครับ ศาลาข้างล่างนะครับ แล้วก็ผมมองขึ้นไปบนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกุฏินะครับที่สร้างอยู่บน ก้อนหินเลยนะครับ ก็เลยว่าจะพาขึ้นไปชมนะครับน่าจะเป็นกุฏิพระนะครับที่มาอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะข้างบนน่าจะสุดแล้วนะครับ น่าจะสูงสุดแล้ว เห็นไหม จะเป็นกุฏินะครับก่อด้วยอิฐบล็อกเลยนะ โห ฝั่งด้านนี้ก็คือนะครับเป็น ชะง่อนหินนะครับ โอ้ เป็นดานหินนะข้างบน โอ้ มีสิ่งปลูกสร้างนะครับอีกแห่งหนึ่ง ฝั่งด้านหน้าของเราตรงนี้ครับก็คือเป็น เป็นคล้ายๆกับ เป็นโดมเลยนะครับก่อด้วยอิฐบล็อกนะครับ โอ้ ก็คือก่อด้วยอิฐบล็อกนะครับแล้วก็ ก่อต่อออกมาจาก ไอ้ ชะง่อนหินนะครับ โอ้ เป็น ที่พักสงฆ์นะครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ โอ้นะครับ เป็นที่พักของพระนะครับมีโอ้ มีคราบงูด้วยนะครับ โอ้น่าจะหลายปีแล้วนะผมว่า อยู่ใต้กับชะง่อนหินเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ของเรานะครับ จะเป็น กุฏินะ แต่ว่า ไม่มีบันไดขึ้นแล้วนะครับ เป็นกุฏิคือก่อด้วยอิฐบล็อกเนี่ยนะไม่รู้ว่าเขาขนขึ้นมา สร้างได้ยังไงนะอยู่เขาสูงขนาดนี้นะครับ เส้นทางก็ จากที่ผมเดินขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ถือว่า หนักหนาเอาการเลยนะ นี่ครับ ก็คือจะอยู่ข้างบนกับ ศาลาข้างล่างตรงนั้นนะครับ ก็คือ สร้างแบบ แปลกมากนะครับ โห พื้นที่โดยรอบนะครับโซนข้างบนนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับวันนี้ลมแรงนะครับอากาศเลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ จะเป็นกระจกหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นโซนด้านล่างนะครับ นี่ครับด้านล่างก็คือเป็น ร่องรอยนะครับการจุดเทียนนะครับบริเวณนี้นะครับ อืม ก็คือ สถานที่อย่างนี้ก็คือต้องได้ลองน้ำใช้จากหน้าฝนอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นนี่น่าจะเป็นบ่อรองน้ำอาบจากข้างบนนะครับก็คือรองน้ำจาก ด้านหินนะครับต่อท่อลงมาอาบบริเวณนี้นะครับ น่าจะอาบน้ำบริเวณนี้นะครับ ฝั่งด้านล่างของเราน่าจะเป็นห้องน้ำอีกแห่งนะครับแต่ว่าโดนทุบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ตัวโถนะครับ สาวย่อ เป็นไง นี่วันนี้ก็ได้พาสาวย้อมาดูนะครับ มาแปลกมากเลยนะ เป็นไง นี่สาวย้อข้างบนฮะ
หักเนาะคุณเต้
อืม ข้างบนมีกุฏิแล้วนะแล้วก็ตัวนี้นะ เป็นคล้ายๆกับโดมนะพระเพื่อนเอาไอ้ตัวอิฐนะก่อต่อไปจากชะงอนหินนะ
อ๋อ
เป็นกลมๆเหมือนโดมเลย
เป็นโดมคือโดม เป็นก้อนหิน
เออเป็นลูกกลมๆนะเป็นลูกทรงกลม
บอก อ๋อพี่น้องฟัด ผมว่าสิครับคือเป็นเพิ่มนิดนึง
นี่เดี๋ยวผมพาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ก็คือ แยกกับสาวย้อนะครับ สำรวจคนละฝั่ง แต่ที่พบร่องรอยเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็น มีเคยมีพระประธานอยู่ตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะว่านะครับ เห็นไหม น้ำตาเทียนนะครับเยอะมากเลยนะน่าจะ ว่ามีคราบงูอยู่แล้วครับด้านใน นี่ครับ ก็คือที่ผมว่านะครับถ้ำถล่มก็ จะอยู่บริเวณโซนนี้นะครับแต่ก่อนมันจะเป็นปากถ้ำเล็กๆเข้าไปนะครับแต่ตัวนี้ก็คือหินมันสไลด์ลงไปหมดแล้วนะครับ ปิดหมดเลยนะครับก็เลย ไม่มีถ้ำแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ฝั่งถัดมาก็จะเป็น น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็นะครับโซนข้างบนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็น หินนะครับที่ตอนนี้ก็คือมีฐานอยู่ สามจุดนะครับตั้งอยู่นะเห็นไหม แล้วก็ตัวนี้ก็คือ สวยมากเลยนะครับ มีฐานอยู่สามจุดเหมือนกันนะครับ อ๋อ ก็คือนี่ครับสุดยอดเขาแล้วนะครับ ก็คือเป็น เป็นดานหินทั้งหมดเลยนะครับ ที่มองมาไกลเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็คือฝั่งกุฏินะครับสองกุฏินะครับ และที่ผม เจอเลยนะครับตัวนี้คืออะไรครับ คือตั้งเหมือนกับเป็นรูปใบโพเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นโซนข้างบนนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ จะประมาณนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมว่าน่าจะพา ดูครบหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเราน่าจะ เดินทางกลับแล้วนะครับนับจากนี้นะ เป็นไง เสี่ยวเนาะ
เย็นแท้คุณเต้บรรยากาศไหม อืม
เราน่าจะต้องกลับแล้วนะเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิน่าจะขึ้นสี่สิบองศาแล้วนะ
เนาะ เริ่มอากาศ
ประมาณใกล้เที่ยงแล้วนะเพราะว่า
ใกล้เที่ยงละ
กว่าเราจะเดินออกไปจากป่าก็คือไกลพอสมควรนะ
ใช่แมน
ก็คือน้ำเราก็เริ่มหมดแล้ว
หมดแล้วเตรียมมา
เตรียมมา ก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะคลิปนี้น่าจะ ลาทุกคนไปเนาะ
แมนคุณเต้ บรรยากาศปะ เย็นสบายคักแท้เลย
ก็คลิปนี้นะครับผมก็ได้พามาดูเป็น วัดร้างอีกแห่งหนึ่งนะครับของอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ก็เป็นวัดร้างที่อดีตนะครับเคยมีถ้ำเหล็กไหลนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ